สวัสดีค่ะนางสาวศศิรินทร์ Ngampanich ไอ ดี หนึ่งห้าหกศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสามสี่สอง ไอ ดี แปดสิบเจ็ดค่ะวันนี้จะมาพูดบทที่เก้าเรื่องการจัดจำหน่ายอันแรกคือผู้มีส่วนร่วมในช่องทางการจัดจำหน่ายมีสองประเภทนะคะคือผู้มีส่วนร่วมเป็นสมาชิกผู้มีส่วนร่วมสมาชิกแบ่งออกเป็นสองอันคือพ่อค้าคนกลางและตัวแทนคนกลางข้อสองคือผู้มีส่วนร่วมที่ไม่เป็นสมาชิก
สวยเนาะสวยเนาะ เราเข้าใจทุกเรื่องแล้วเรา
การกระจายสินค้าแบ่งออกเป็นห้าระบบย่อยคือระบบการคลังสินค้า
คือมายัง นะ ใช่ใช่จำไม่เรื่องแฟนมัน
สองระบบการจัดการวัสดุสามระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ
เออพี่เหมือนเอาอะไรมา
สี่ระบบการสั่งซื้อ
ดำดำเอาดำยี่สิบ
ห้าระบบการขนส่ง
แล้วก็น้ำตาล ดำแดงน้ำตาลแดงมีแดง
หน้าที่การจัดจำหน่ายแบ่งออกเป็นแปดประเภทก็หนึ่งหน้าที่ทางด้านวิจัย
มันมีแดงเลือดหมูกับแดงสดอะมันมีแดงสดขายสองแดงอย่างละสิบ
สองหน้าที่ทางด้านการส่งเสริมการตลาด
อ๋อ ดำ ดำยี่สิบแดงอย่างละครึ่ง เออแล้วก็น้ำตาล
สามหน้าที่ทางด้านการติดต่อ
โอ้ยหนูไม่มีเวลาเดินเลยพี่หมวยตอนที่ไปเพราะว่า
สี่การคัดเลือกหรือการสรรสินค้า
ไอ้เรื่องของเมื่อคืนอะ หนูเอาหมวกแก๊ป ส่งมาเลยหมวกแก๊ปมีมาไม่เยอะ ว่าจะไม่ลงหมวกแก๊ปยังไงแต่มันมีหมวกเดี๋ยวส่งรูปให้ดูในไลน์มันมีหมวก
ห้า การต่อรอง หกการขนส่ง
ไม่มีโลโก้เดี๋ยวส่งรูปให้ แค่เอาปานามา
เจ็ดการเงิน
มันมีซูมเค้กจะเอาไปขายไหม
แปด ภาระความเสี่ยง การออกแบบช่องทางการจัดจำหน่ายแบ่งออกเป็นเจ็ดช่องทาง หนึ่ง การออกแบบช่องทางทางการจัดจำหน่าย สอง ช่องทางการจัดจำหน่าย
ต้องทำการบ้านนะถึงจะรู้ รู้ไหมไม่ใช่ไปเที่ยว
สาม กำหนดงานและหน้าที่ สี่ การพัฒนาโครงการช่องทางการจัดจำหน่าย
แล้วก็ แล้วก็จุดจุดจุด ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้
ห้า การประเมินและการเลือกช่องทางการจำหน่าย
ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้
หก การเลือกโครงสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายที่ดีที่สุด
คือตรงนั้นแต่ between คือสิ่งที่อยู่ตรงกลาง
เจ็ด การคัดเลือกสมาชิกช่องทางการจัดจำหน่าย
ใช้คำว่า part ตรงกันข้ามกับ between ก็อย่างอย่างเงี้ย สมมติว่า department store กับ mass ก็คือตรงกลาง
อ๋อก็คือเราจะพูดว่า
ก็อย่างบอกว่าบอกว่า
ขอจบการรายงานเท่านี้ค่ะ
B